ผีแม่ม่ายเป็นอีกหนึ่งตำนานผีเฮี้ยนจากภาคอีสาน ว่ากันว่าเป็นผีผู้หญิงที่จะมาฆ่าชีวิตผู้ชายในวัยระหว่าง 20-50 ปี โดยชายเหล่านั้นจะนอนตายตอนกลางคืนโดยไม่มีสาเหตุ เพราะว่าผีแม่ม่ายจะมาแอบเสพสมกับผู้ชายเหล่านั้นตลอดทั้งคืน ด้วยความกลัวผีแม่ม่าย ชาวบ้านได้คิดหาวิธีแก้เคล็ดเพื่อไม่ให้ผีมาเอาชีวิตผู้ชายในหมู่บ้านไป บางก็ใช้ปลัดขิกอันใหญ่ ทาสีแดงที่หัวปลัดขิก ติดเอาไว้ที่หน้าบ้าน เพื่อให้ผีแม่ม่ายมาเสพสมกับปลัดขิกที่ห้อยอยู่แทน หรือให้ผู้ชายแต่งตัวเป็นหญิง เพื่อหลอกผีแม่ม่ายไม่ให้มาเอาชีวิต ชาวอีสานมีความเชื่อกันว่า เมื่อผีแม่ม่ายได้รับการเติมเต็มความสุขจากชายชาตรีแล้ว นางอาจทิ้งช่วงความต้องการไป ไม่ปรากฏกายอีกประมาณ 3-6 ปี ก่อนที่จะหวนคืนกลับมาใหม่ ตามล่าผู้ชายที่ตรงตามความต้องการของนาง เช่นคนที่มีชื่อขึ้นต้นด้วยอักษรใดอักษรหนึ่ง เช่น ขึ้นต้นด้วยสอเสือ ทำให้ผู้ชายที่ตกเป็นเหยื่อของผีแม่ม่ายณช่วงเวลานั้น มักจะมีความเหมือนกันในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ในด้านความเชื่อเรื่องการปรากฏตัวของผีแม่ม่ายนั้น ในสมัยก่อน ถ้าหากหมู่บ้านใดมีผู้ชายนอนหลับแล้วเสียชีวิตไปเฉยๆในตอนกลางคืน โดยที่ร่างกายไม่มีบาดแผล ไม่มีร่องรอยการต่อสู้ให้เห็นแต่อย่างใด มักเรียกการตายในลักษณะนี้ว่าไหลตาย และเมื่อเกิดการเสียชีวิตในลักษณะเดียวกันนี้ติดต่อกันโดยไม่ทราบสาเหตุ ทั้งที่ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง คนสมัยก่อนเชื่อกันว่า เกิดจากฝีมือของผีแม่ม่ายที่ออกมาอาละวาดฆ่าชีวิตผู้ชายในหมู่บ้าน จากสถิติพบว่าคนที่ยังเป็นโสด มักจะตกเป็นเหยื่อของผีแม่ม่ายมากกว่าคนที่มีครอบครัวแล้ว คนโบราณยังเชื่อกันอีกว่า ผีแม่ม่ายในตอนที่เป็นมนุษย์ เป็นหญิงร่านที่นิยมไปเป็นชู้กับสามีคนอื่น เป็นเหตุให้ครอบครัวของคนอื่นต้องร้าวฉาน แตกแยก พรากลูกพรากเมีย บางก็เชื่อว่า ผีแม่ม่ายเป็นวิญญาณของโสเภณี ที่เต็มไปด้วยกามตัณหา ทำให้ไม่สามารถไปผุดไปเกิดได้ จนกลายมาเป็นวิญญาณเร่ร่อน นอกจากนี้ยังมีอีกความเชื่อ บอกว่าผีแม่ม่ายถูกจัดอยู่ในประเภทของผีบังบด หรือมนุษย์อีกมิติหนึ่ง ที่อาศัยอยู่ในเมืองลับแล ลักษณะของผีแม่หม้าย มีการบรรยายไว้ว่า มีกิริยามารยาทเหมือนกับมนุษย์ทุกประการ ไม่กินของสกปรกเหมือนกับผีประเภทอื่น ผีแม่ม่ายมักปรากฏตัวในฝันของเหยื่อ เป็นสาวงาม ผิวขาว รูปร่างดี อายุราว 20 ปี บางก็ว่าทาเล็บแดงและก็สวมผ้าสิ้น จะมาขอหลับนอนกับชายหนุ่ม ถ้าหากใครยอมหลับนอนด้วยก็จะเสียชีวิต บางก็ว่าผีแม่ม่ายเป็นหญิงงามที่มาในชุดภูไทย เมื่อผีแม่ม่ายไปหาเหยื่อที่หมายตาเอาไว้ ก็จะทำการเสพสมสูบพลังชีวิตจากชายเหล่านั้น จนกระทั่งเสียชีวิตไปในที่สุด จากนั้นก็จะนำวิญญาณของชายเหล่านั้นไปเป็นผัวในเมืองผี สมัยก่อนหากมีข่าวการปรากฏตัวของผีแม่หม้ายในพื้นที่ใด ผู้ชายในพื้นที่นั้นจะหวาดผวา ไม่กล้านอนในตอนกลางคืน เพราะกลัวว่าถ้าเผลอหลับไปอาจไม่ได้ตื่นขึ้นมาอีกเลย เชื่อกันว่าผีแม่ม่ายที่มาจากเมืองลับแล มักจะสิงสู่อยู่กับผู้หญิงที่มีพฤติกรรมคล้ายกัน คือไม่มีสามี แต่ชอบมีความสัมพันธ์กับสามีของคนอื่น ทำให้ครอบครัวของฝ่ายชายเกิดความร้าวฉานแตกแยก พอตกกลางคืน ผีแม่ม่ายก็จะออกไปหากิน สูบพลังชีวิตของผู้ชาย จนทำให้เกิดการเสียชีวิตอย่างเป็นปริศนา หาคำตอบไม่ได้ วิธีป้องกันตัวจากผีแม่หม้ายนั้น จะมีการนำไม้เนื้ออ่อนมาแกะสลักเป็นปลัดขิกขนาดใหญ่ ยาว ทาที่หัวให้เป็นสีแดง ให้สามารถสังเกตเห็นได้แต่ไกล แล้วนำไปตั้งเอาไว้ที่หน้าบ้าน เพื่อให้ผีแม่หม้ายทำการเสพสมกับปลัดขิกแทน หรือตั้งเอาไว้ที่ทางเข้าออกของหมู่บ้านทั้งสี่ทิศ บางบ้านก็ทำหุ่นผู้ชาย ห้อยปลัดขิกเอาไว้ที่เป้า เพื่อหลอกผีแม่หม้ายว่าเป็นผู้ชายในบ้าน นางจะได้เอาหุ่นไปเป็นผัวแทน และการนำเอาเสื้อแดงมาแขวนเอาไว้หน้าบ้าน เพื่อป้องกันไม่ให้ผีแม่หม้ายมาเอาชีวิตของผู้ชายในครอบครัว ส่วนในพื้นที่ที่ผีแม่หม้ายระบาดหนัก บางบ้านจะแขวนป้ายหน้าบ้านเขียนว่า บ้านนี้ไม่มีผู้ชาย และผู้ชายบางคนถึงกับต้องนุ่งผ้าถุง ทาเล็บทาปากสีแดงเพื่อหลอกผี ถ้าหากผีแม่หม้ายมาปรากฏตัวในฝันแล้ว ขอร่วมหลับนอน ให้ทำการปฏิเสธ ห้ามยอมรับอย่างเด็ดขาด เพียงเท่านี้ก็จะช่วยให้รอดพ้นจากการตกเป็นเหยื่อของผีแม่หม้ายได้ ส่วนวิธีการกำจัดผีแม่ม่ายนั้นทำได้โดยการสะกดเอาไว้กับวัตถุโดยใช้มนต์นารายณ์กลึงจักรแล้วนำวัตถุนั้นไปทำลายทิ้ง หรืออาจเมตตาทำให้หลุดพ้นก่อนเพื่อให้วิญญาณของผีแม่ม่ายหลุดจากวงเวียนกรรมที่เกิดขึ้น คนโบราณยังมีความเชื่ออีกว่าถ้าหากมีผู้ชายในหมู่บ้านไหลตายจากฝีมือของผีแม่ม่ายให้ทำการกัดนิ้วโป้งเท้าของผู้ตายแล้วผู้ตายจะฟื้นคืนชีพกลับมา แต่เคยมีคนที่พยายามพิสูจน์ความเชื่อดังกล่าวแล้วปรากฏว่าไม่ได้ผลแต่อย่างใด ปัจจุบันความเชื่อเกี่ยวกับผีแม่ม่ายยังคงมีอยู่อย่างแพร่หลายในภาคอีสานและจังหวัดใกล้เคียงภาคอีสาน ถึงแม้ทางการแพทย์จะวินิจฉัยแล้วว่าเป็นการตายเพราะว่าหัวใจล้มเหลวแต่ชาวบ้านก็ยังเชื่อว่าเกิดจากฝีมือของผีแม่ม่ายอยู่ดี ใครที่เคยมีประสบการณ์เกี่ยวกับผีแม่ม่ายก็คอมเมนต์เล่าสู่กันฟังได้นะคะ จบคลิปแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเอาไว้ด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ